และยิงไปเลย แปดหมื่นเก้าพัน ครับ
โอ้โห สำหรับใครที่
อันนี้เป็นเอ่อรูปภาพที่เราเพิ่งไปถ่ายเก็บบรรยากาศ มาก่อนวันนี้เนาะ เพื่อที่จะพรุ่งนี้เราจะให้นายแบบเข้าไปยืนจุดต่างๆนะครับ เหมือนเป็นการ block shot เนาะ เออ จริงๆก็คิดอยู่ว่ามุมรู้สึกความรู้สึกมันรู้สึกว่ามันอึดอัดไปหน่อย มันมีแต่แบบหนังสือหนังสือเยอะก็ แต่ก็คิดว่าน่าจะพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวคงต้องไปหาเขาเรียกว่าอะไร improvise แบบว่า ดูหน้างานอีกทีนึงว่ามีมุมไหนที่เราน่าจะเล่นได้บ้างเล่นได้อีกนะครับ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ครับ
อันนี้คือ วันนี้คือวันอะไรครับ
วันนี้เป็นวันที่เราจะไปถ่ายวันมิวกันครับผม ถ่ายแบบคอลเลคชันใหม่
อืม
เราจะไปถ่ายกันที่ร้านหนังสือที่จตุจักรครับ
โอเค โอเค
อันนี้กำลังเตรียมตัวรอคนเตรียมพร้อม ทุกคน เราจะถ่ายกันด้วยนี่นะ นี่เราไม่ได้ถ่ายด้วยกล้องนี้นะ เราจะถ่ายกันด้วยกล้องตัวนี้
โทรศัพท์อะนะ มันจะได้เหรอ
ได้ โทรศัพท์ใช้ถ่ายแล้วอะใช้ถ่ายมาแล้วสองคอลเลกชันอีกแล้วไอ้เหี้ยถามคนนี้มันอีกแล้วว่ะไปดูดิทุกคน
อุ้ยรองเท้าด้วยนะ
เอารองเท้าด้วยนะ เออ อาจจะ อ่าอาจจะ speak สิ่งอ่า what what I want นะหนึ่งต้องการเอ่อ footage YouTube ซึ่งก็คือกีตาร์รับผิดชอบใช่ไหมสองก็คืออ่าวิดีโอ content สำหรับอ่า NWL วิดีโอก่อน เอาวิดีโอก่อน
Short video
short video footage สำหรับ short video ทีนี้โบ๊ทดูแล
ได้
ที่เป็น content แบบครีเอทีฟไม่ใช่ content แบบว่าบรรยากาศ ไม่ใช่ mood นะ Let's go bro.
ผมไม่ได้ไปนะ
ฮะ
ผมไม่ได้ไป
แล้วคุณมาทำไม
เขาไป drop ที่สมาร์ทคอน
ไม่ไม่ลงเซ็นทรัล
อ๋อลงเซ็น
แล้วค่อยแบบไปเอาของ ผมต้องมีภารกิจไปซื้อของ
อ่าวันนี้คุณก็มี quest ของคุณเหมือนกัน
มีมีมีคุณจ่อหน้าผมขนาดนี้นี่นี่เห็นสิวไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ดูวิวัฒนาการ
ไม่ใช่
I've been all over the world. You know, I took the finest wine.
หัวก๊อกมันเกี่ยวไงกับแฟชั่นครับ
เอ่อพอดีของห้องผมมันลูกบิดมันเสียครับ ก็เลยมามาซื้อ
อ้าว
แวะซื้อไม่เกี่ยว
อ้าว
พอดีบอกวานพี่เนวไว้
อะไรก็นึกว่าเป็น
อุปกรณ์ถ่ายแบบครับ
จากเด็กสวนมาเป็น
อ่าเด็กสวน
เออจากเด็กสวนมาเป็น
เปล่าไปทักทายพี่นนท์หน่อย
อ๋อได้
ผู้นำแฟชั่น
You sure you know what you're doing?
เอาเต็ม
ความเสียงมันสะท้อนหน้าจอ
ได้ที่ซีเล็กไม่ได้
จะจะไปไหนกัน
โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปยังไงนะโบ๊ทเราจะไปร้าน
เราจะเริ่มจากร้านต้นไม้ก่อน
ร้านต้นไม้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะให้นายแบบเขาซื้อต้นไม้ด้วย แล้วก็ต้นไม้เสร็จปุ๊บก็ตามแผนก็คือจะไปที่ ร้านหนังสือนะครับที่เราดีไว้ร้านหนังสือวันนี้จะมีสองร้านนะ
ใช่
ใช่ไหมมีสองร้านร้านแรกก็จะเสียตังค์กับอีกร้านหนึ่งไม่เสียตังค์คือมันได้คนละมุมโอเคไปไปกันเลย
ไป
ตอนนี้นายแบบเราอยู่ทางทาง
ทางนี้
Whatever goes around eventually comes back to you. So you gotta be careful, baby, and look both ways before you cross my mind.
ฝึก walk พี่กำลังฝึก walk อยู่
ฝึก walk อยู่
กำลังเดินมาเราเราไปเซตที่ร้านหนังสือกันก่อนก็ได้ แล้วก็ส่วนต้นไม้เดี๋ยวค่อย
ใช่ใช่ใช่
งั้นงั้นดีเลย
โอเค
งั้น
ผมไม่รู้ว่าต้องขออนุญาตครับป่ะ
ลองคุยดู
ได้ได้ได้
แต่น่าจะได้แหละ
ไม่ถ้าถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวโทรศัพท์เหมือนถ่ายรูปเล่นอะไรพี่อยากแค่จะโชว์แก้ว
เพราะว่ารอบนี้จะถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์เหมือนเหมือนรอบรอบนั้น
เดิมใช่กล้องโทรศัพท์โอเคตอนนี้ก็ในแบบมาแล้วนะครับแล้วก็สถานที่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการถ่ายกันเลยเนาะดูเลยไหมเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยน transition ด้วยการตบแบบโทโด
Whatever goes around eventually comes back to you. So you gotta be careful, baby, and look both ways before you cross my mind.
อืมดี อืม ร้อนมาก
ร้อนจริง
เนี่ยข้างหลังเห็นเหรอวะ
เห็น
เมืองไทยสุดยอด อันนี้อันนี้จริงๆเป็นอะไรที่แบบว่าผมกังวลมากเนี่ยไม่เชื่อไม่เชื่อมาดู เนี่ยปะคือถ้าเวลาอากาศร้อนปุ๊บอะในแบบเวลาใส่ปุ๊บอะเหงื่อเขาจะออกหันหลังตอนนี้เริ่มเปียกแล้วเริ่มเปียกแล้วแหละไม่เริ่มแบบเปียกแล้วนี่คือความรู้สึกว่ามันมีปัญหานิดนึงเวลาเราถ่ายเอาดอต้องระวังนะ
ใช่ต้องเตรียม
ต้องเตรียมแบบเสื้อหลายตัวหน่อย
บางอันก็เกลือเกลือขึ้น
เออบางบางทีใส่ที่เกลือขึ้น
ยืด
เสื้อเปียกอะไร ที่หลังก็มาด่าที่หลัง เอาไปหาหาต้นไม้หาต้นไม้
เนี่ยโบ๊ะร้านต้นไม้มันจะมี
ร้านไหนเอาร้านไหนดิ เออมันต้องอุ้มไปวาง
เนี่ยอะไร
เออเนี่ยโบ๊ทชอบอันนี้นะแบบนี้แบบ
Qué
เออเตี้ย
แล้วจะมีต้นไม้แล้วจะมีต้นไม้วางอยู่ข้างๆแล้วก็
ๆแล้วก็มีแก้วกาแฟแก้ว inspire อ่ะก็คือแบบเราวางแบบหามุมนั่งอ่านหนังสือนั่งคิดงาน
ก็ได้นะแต่ดอกมันไม่มีอ่ะ
ใช่ใช่พี่อยากให้ได้ยินเสียงเดินจ๊อกแต๊กจ๊อกแต๊กอะไรพวกนี้โอเคสามสองหนึ่ง อ่าโอเค
แล้วก็ถ่ายเนี่ยมาแต่เนี่ยมันจะเป็นหนังสือ
มันจะลบกว่านี้
มันจะลบกว่านี้มันจะเป็นตัวขึ้นมา หนังสือทั้งหมดที่มีในเนี่ย คุณว่าข้าวร้านไหนอร่อยสุด
นี่เลย
ตุ้ม
โอ้โหเดี๋ยวเจ้าถิ่นจะรู้ เนี่ยเรากำลังมาพักผ่อนหย่อนใจกันที่ร้านของนายแบบของเรานะครับ ชื่อว่าร้าน
What is the name What is the name โอ้ย
ไฮทูซารี
เดี๋ยวเดี๋ยวดิดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีดนิ้วเหมือนเดิมเลยแล้วก็มันก็จะขึ้นอยู่ตรง
Yeah
ยูฮูอันนี้เปิดวันไหนบ้างนะทุกวัน
เปิดทุกวันจันทร์ถึงเอ้ยวันจันทร์ปิดทุกวันจันทร์ครับเปิดอังคารถึงวันอาทิตย์ครับ
ใครอยากเซ็งร้านเนี่ยเนี่ย
เออสนใจนะสิ้นสิ้นปีนี้ผมจะเซ็งร้านแล้ว
ร้านสวยนะไม่เชื่อ
จะไปเปิดร้านข้างนอก
ไม่เชื่อนะดู
ได้
อินเสิร์ตเลย
Yeah. Uh huh. Come on. Yeah. Uh huh. Yeah. Whoa, last time I
ฝากร้านด้วยนะครับ ชั้น สามโซน B ล็อก สาม บี สองสามเก้า ครับ ตรงบันไดเลื่อนโซน B เลยครับ
โอเค ขึ้นมาจากบันไดปุ๊บ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขึ้นมาจากบันได
เจอเลย
เจอเลย
ครับ streetwear ครับ ขาย streetwear
มีมีอะไรเด็ดๆแนะนำไหม
Stussy Supreme
เขาเขาเน้นตัว
Ghost Rider collab อ่า Supreme collab กับ Vanson ครับแปดหมื่นเก้าครับ
โอ้โหสำหรับใครที่อยากได้ซิ่งซิ่ง
เงินเหลือไม่รู้ทำอะไรแต่ในเกลในเกลขายกันแสนมือหนึ่ง
แต่ในเกียวขายกันแสนกว่าแต่
แต่เราขายเท่าไหร่
แปดหมื่นเก้า
แปดหมื่นเก้าครับ ไม่ถึงแสนไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสน
เกือบไม่รอดแล้วเอาไปยำเลยครับ
เอาเอาไว้ยำได้เลยเนี่ยเนี่ย
เอาไปยำ
มันคือเขียงจริง
เอามันคือเขียง
เนี่ย Stussy
มันเหนื่อยมันร้อนมันเหนื่อย มันรักเต็มแทบขาดใจ
ไปไปฝึกมาก่อน
อ๋อเราผิดอ่ะ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่สตูดิโอแล้วนะครับ เอ่อ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูรูปกันดีกว่าว่ารูปที่ได้แล้วก็วิดีโอที่ได้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงกับการที่เราใช้โทรศัพท์มือถือ อยู่ไหนว่าจริงๆก็หลายเครื่องนะในการถ่ายนะครับ แล้วก็แต่ว่านอกจริงๆ นอกจากไอ้โทรศัพท์มือถือมันก็จะมีกล้องที่ชื่อว่าเอ่อ Ricoh จี อาร์ สาม ด้วยนะครับที่ผมใช้ก็ ซึ่ง ผมว่ามัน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  very good มากเลยเออคือจะพูดว่าเป็นโทรศัพท์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันก็มีกล้องตัวนั้นด้วย แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้กล้องใหญ่แบบกล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้อง mirrorless อะไรเงี้ยเนาะ เราก็ใช้เป็นกล้อง compact เล็กๆ ก็คือไอตัว Ricoh เนาะ เดี๋ยวผมให้ดูรูปที่ได้กับวิดีโอที่ได้ ไปเลยเนาะ
ไปเลย
ไปดูกันเลย ภาพที่ได้ประมาณนี้นะครับ จริงๆ ตอนเนี้ยที่ผมพูดอยู่เนี่ยผมยังไม่รู้ว่าวิดีโอออกมายังไง แล้วก็ภาพภาพออกมายังไงนะ แต่ผมในส่วนตัวที่ที่ที่เราถ่ายนะมั่นใจว่ามันจะออกมาดีนะครับ ก็ฝากด้วย Collection The Idea นะครับ เป็น Collection ที่เราอยากที่จะเอ่อ present ความสำคัญของไอเดีย ทุกคนน่าจะรู้นะว่าไอ้พวกนวัตกรรมหรือว่าอะไรก็ตามแต่มันถูกผลิตและมันถูกสร้างขึ้นมาได้อะจุดเริ่มต้นมันมาจากไอเดียทั้งนั้นแหละเนาะ
ใช่
เราก็เลยคิดว่าคำเนี่ยมันเป็นคำที่มีพลังมากแล้วก็มี power สูงมาก แล้วก็ตอนนี้มันเป็นโลกของดิจิตอลเนาะโลกของที่มันคือข้อมูลทุกอย่างมันอยู่ในอากาศ ข้อมูลทุกอย่างมันอยู่ในแบบในโทรศัพท์เครื่องเดียวอะไรเงี้ยก็แล้วแล้วเราก็คิดว่า ก่อนที่มันจะมาอยู่ย้ายมาอยู่ในโทรศัพท์อ่ะมันเคยอยู่ในพวกหนังสือนะพวกเอกสารอะไรมาก่อน เราก็เลยคิดว่า เราอยากจะย้อนให้ทุกคนแบบจำได้ว่าเฮ้ยจริงๆจุดเริ่มต้นของไอเดียอะไรบางอย่างมันมาจากหนังสือเออประมาณนี้ประมาณนี้ครับ อีกอันนึงเดี๋ยวผมตบมือให้ดู ปึ้งนี่ลายนี้เลยมันก็จะเขียนว่า every idea need action การที่เรามีไอเดียที่ดีคิดไอเดียที่ดีได้แล้วอ่ะผมว่ามันพึ่งการลงมือทำด้วย การแบบ ทำไอเดียนั้นให้มันเกิดขึ้นจริง อันนี้ผมว่าก็สำคัญเหมือนกัน ก็ใครชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็เพื่อนๆที่ดูอยู่ตรงตอนนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กด subscribe เราด้วยนะครับผม
สับตะไคร้
เออ subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ อะไรพวกนี้ออกมาอีก เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวตบมือแล้วไปเลยนะ
ได้
อ่ะหนึ่งสองสาม
อยู่ตรง
อ่ะ
อ่า
ตรงข้ามตึกแดงเลยซอยตรงข้ามตึกแดง
อยู่ อยู่ตรงนี่ครับนี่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 อยู่ตรงนี้
โครงการยี่สิบเก้า
โครงการเท่าไหร่นะ
ยี่สิบเก้า
อ๋อ โครงการยี่สิบเก้า
seventy-nine
ยี่สิบเก้า
yeah.
โครงการยี่สิบเก้านะครับ แนะนำนะครับ พี่ๆที่มา ครับ พี่ๆที่มา พี่ๆที่มา ใครอยากได้หนังสือนะ มีทุกรูปแบบเลยเนาะ
ชอบหนังสือไหนถามได้นะครับ